สวัสดีครับ มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่ากรองน้ำมันเครื่องของ KLX 230 ใส่ยังไงนะครับ แบบไม่ต้องนอนรถนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่เข้าไปเลยครับ เสร็จครับ มันจะมีสปริงตัวนี้ครับ สปริงตัวนี้นะครับ ให้เราทาจระบีบางๆครับ นี่นะครับจระบี ทาบางๆครับ นิดเดียว นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็วางไปเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่หลุดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็ใส่ได้เลยครับ เล็งให้ตรงๆครับ นี่ เรียบร้อยครับ แล้วก็ขันน็อตได้เลยครับ เห็นไหมครับ ถอดออกมาก็ยังอยู่เลยครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ครับ กรองน้ำมันเครื่องที่เราเลือกใช้ก็คาวาซากิตรงรุ่นเลยนะครับ ของ 230 เบิกศูนย์ 200 กว่าบาทครับ น้ำมันเครื่องที่เราใช้ครับ เหมือนเดิมครับ เอลครับ 10W50 นะครับ ใช้ประมาณลิตรจุด 2 จุด 3 ประมาณนี้ครับ ใส่เราก็ดูตาแมวครับ เพราะว่า KLX 230 มันความร้อนเยอะนะครับ ถ้าเลือกใช้ดีๆก็จัดไปเลยครับ 10W50 ลดราคาหลักแสนครับ น้ำมันเครื่องไม่กี่ร้อย จัดไปเลยครับ โอเคครับ